สวัสดีครับเพื่อนครับ มีเรื่องมาเล่าฮะมะโหนกนกกครับ ตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเราแย่ครับ แย่สุดๆแล้วก็ มันมีคำคำหนึ่งนะ แพงทั้งแผ่นดิน ทุกอย่างแพงหมด ยกเว้นค่าแรงถูก ค่าแรงถูกแล้วก็ยาบ้าถูกนะฮะ ยาบ้านี่ก็เมื่อวานก่อนผมเห็นอ่าพี่มือปราบจอนนี่นะออกมาพูดนะบอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูฝากถึงเอเย่นนะเว้ย เอเย่นยาบ้ามึงช่วยขายยาบ้าแพงๆหน่อยไอ้เหี้ยขายแม่ง เม็ดละพันไปเลยอืมขายแม่งแพงๆไปเลยเม็ดหนึ่งอ่ะตอนนี้ยาบ้าแม่งถูกกว่าลูกอมอีก ถูกมากหาได้ง่ายมากนะครับยาบ้าเกิดเมืองอ่ะพี่จอนนี่ก็เลยบอกว่ากูฝากถึงเอเย่นหน่อยมึงช่วยขายแม่งแพงๆหน่อยยาบ้านะกูฝากหน่อยแม่งโคตรถูกเลยตอนเนี้ยเออถูกถูกมากยาบ้าเดี๋ยวนี้แม่งที่ไหนก็มีครับเดินไปปากซอยยังมีเลยนะฮะ ถูกยังลูกอมครับมันก็เลยระบาดไงทั่วประเทศไงคนก็เลยบ้ากันไงนะฮะฝากหน่อยแล้วกันนะครับผมค่าแรงแม่งก็ถูกแต่ทุกอย่างแพงหมดหมูก็แพงนี่ไข่ไก่ก็ขึ้นอีกละ ไข่ไก่ก็ขึ้นแผงละหกบาทนะฮะหมูก็ขึ้นอีกกิโลละห้าสิบบาทนะครับไก่ก็ขึ้นอีกกิโลละ สิบสามบาทนะฮะตอนนี้แก๊ส แอล พี จี ก็จ่อขึ้นราคาอีกขึ้นตามขั้นบันไดนะที่มันบอกนะ น้ำมันก็จะขึ้นอีกนะฮะ ค่าไฟก็ขึ้นอีกสิบเอ็ดสตางค์ต่อหน่วย ทุกอย่างขึ้นหมดครับชิบหายเออก็เลยมีเรื่องมาเล่าเพื่อนฟังอ่าเมื่อเช้าเนี่ย น้องชายผมน้องรักอะนะน้องเฮงโทรมาหาผม บอกว่าชวนผมไปลงเรือเออไปแก้เครียดลงเรือหาปลาหน่อยพี่อืม หมูแพงใช่ไหมเดี๋ยวหากินปลาดีกว่าเออ ก็เลยเก็บมาเล่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะลงเรือนะแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำคงทำคลิปอืมสัมมาอาชีพมาฝากเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขายด้วยเออไม่สดไม่ขายผมจะขายซีฟู้ดมะโหนกเออพวกอาหารทะเลนะเดี๋ยวรอใครเป็นเพื่อนผมรอตามมาแล้วกันอาหารทะเลผมจะไปลงเรือทะเลเลย แล้วก็ไปหาปลามาฝากเพื่อนๆนะครับก็รอติดตามผมแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะขายแบบ ขายเท่าทุนนะอะเอาง่ายๆขายไม่ไม่เอากำไรมากเท่าไหร่หรอกอืมขอค่าน้ำมันรถก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกินของสดๆนะครับจะมีปลาหลากชนิดเดี๋ยวจะทำคลิปมาฝากนะฮะว่ามีปลาอะไรบ้างเดี๋ยวไปลงทะเลอาทิตย์หน้าประมาณนั้นนะฮะก็ใครติดตามผมรักชอบพอผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ต้องสัมมาอาชีพครับทำมาหากินเพราะว่าตอนนี้มันแย่ วงการก่อสร้างที่ผมทำอยู่ก็แย่เงียบนิ่งสนิทไม่มีหาอะไรเลยนิ่งๆมาตอนนี้ผมว่างมาสามเดือนแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรทำ มีแต่นั่งทำข่าวนู่นข่าวนี่อ่านข่าวนู่นข่าวนี่มาเสนอเพื่อนๆมันเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะนะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันบาปนะครับอย่าด่าผมมันจะบาปแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆอย่าลืม มีกระชายดำนะหรือกระชายขาวเนี่ยต้มกินต้มกระชายกินน้ำกระชายนะฮะดีนะครับกินน้ำสมุนไพรนะครับแล้วก็ รักษาสุขภาพ อย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่น ยุ่งเรื่องตัวเองก็พอแล้วนะครับเรื่องคนอื่นอย่าเอามาหนักหัวเราเลยนะครับผมข่าวสารบ้านเมืองมันเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เก็บมาเล่าอย่าลืมตามผมนะครับเดี๋ยวจะไป หาปลามาฝากนะครับมะโหนกซีฟู้ดสวัสดีครับบุญรักษาคนคิดดีทำดีสวัสดีครับ รอนะครับรอตามดู